โอเคครับ
เอาช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้าม เป็นไงครับ
อร่อย
เป็นไงครับ เอาเป็นไงครับ กูว่าแล้วกูไม่ชิมอันนี้กูไม่ชิม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องเมทีเอกนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปเอาชีวิตรอดที่ไหนแต่วันนี้เราจะมาทำการกินอาหาร MRE นะครับ ตั้งแต่คลิปนั้นที่เราไปเก็บได้ในตอนน้ำท่วม
ครับ
และทีนี้เราก็จะมารีวิวครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ เราไม่มีโอกาสได้ไปกินครับคือความจริงเราตั้งใจว่าจะไปกินที่น้ำแต่ตอนนี้น้ำลดหมดแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยต้องมารีวิวตรงนี้ครับ
ครับผมโอเคครับ
อันนี้เป็น MRE จากไหนครับ
จาก
ประเทศอะไรครับ
น่าจะเป็นสหรัฐนะครับ หรือเปล่า
สหรัฐ อเมริกาทำไมมันเขียนว่า United States ครับ
ก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย นั่นแหละครับผม
สหรัฐไม่มีสหรัฐนะครับนี่มัน United States of America สหรัฐตรงไหนครับ
อเมริกา โอเคครับผม
เฮ้ยคุณนี่มั่วนะครับนี่
ไม่ผมก็ฟังจาก YouTube ช่องอื่นมาไง
โอเคครับเรากินน้ำตุ่มก่อน
นี่ครับ อันนี้คือ คุณนี่เนาะ จัดไปครับ
มันจะได้คล่องๆ
ผมลองคอครับผมอันนี้คือน้ำมะตูมครับไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับเป็นแค่น้ำมะตูม <laughs> รู้สึกว่าคุณจะดีดเป็นพิเศษนะครับคุณไปกินอะไรมาครับเนี่ย
ผมเริ่มถึงแล้วครับ
โอเคครับผม
นะ สีกซองกันเลย
เดี๋ยวคุณจะรีบไปไหน
เอาก็อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรครับถุงนี้ผม นึกว่า
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่เราเก็บมาได้ ถึงเดือน
ถ้า ผมเจอในป่าเนี่ยผมนึกว่า ยาหวานหอยหวานอะไรนะผมไม่เก็บอะไรนี่มันเขียนว่า MRE อะไร
MRE มันย่อมาจากอะไรครับถ้าเป็นภาษาไทย
มาแล้วตี้
<laughs> โอ้ยครับ
เอาผมอยากรู้แล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะฉีกซองเลยนะครับทุกคน อันดับแรกเราไม่มีมีดนะ
ไม่มี ใช้จมูกผมก็ได้ครับจมูกผมคม อันนี้
เดี๋ยวครับหาวิธีแกะก่อนนะครับทุกคน ผมว่าฟันผมมันก็น่าจะคมเหมือนกันนะ เดี๋ยวครับ เราจะแกะเลยครับทุกคน
เราใช้ฟันหน้าเขาขบออกครับ สีขั้วออกมาเลยครับ
โอ้โหแต่ข้างในมีน้ำนะ
ข้างในมีอะไรครับ
เพราะว่าวันนั้นเราเก็บมาจากน้ำไงแล้วถุงมันอาจจะรั่วก็ได้
อ๋อ
โอเคครับนี่ไงรอยรั่ว
มันจะเน่าหรือเปล่าครับ
ไม่เน่าครับทุกคนไม่เน่าไม่เน่าเพราะว่ามันเก็บได้หลายเดือนนะครับทุกคนไม่ใช่หลายเดือนหลายปีครับ
ทำไมมันเป็นจืดๆครับ
ก็มันจืดนี่ครับเพราะมันเอามาเก็บมาจากน้ำครับ
นี่ครับ มันเป็นละอองน้ำเนี่ยที่คุณผมว่ามันเน่าหรือเปล่าครับ
ไม่เน่าครับทุกคน
มันจืดนะครับนี่
อันนี้มันไม่ได้มีเขียนบอกว่าอะไรนะครับทุกคน มันเป็นแค่ซองเปล่าๆเราจะลองเมนูไหนอันดับแรกครับเราจะลองอันไหนก่อนผู้กอง
ก็
เดี๋ยวผมจะลองจากอันเล็กเลยนะ
ผมไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกครับ
จาก โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาจากอันเล็กสุดเลยนะทุกคนก็น่าจะเป็นอันนี้เนาะ
เล็กสุดน่าจะเป็นซองนี้นะครับนี่
ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับทุกคน
หมดเฮ้ย
แล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ายังไงผมก็ต้องแกะกินทุกอันครับทุกคน โอเค ผมจะแกะซองเล็กก่อนนะครับทุกคน มันมีอยู่ข้างในมีอยู่มัน 3-4 ชิ้นนะ
มันคือผงชูรสข้าวคั่วหัวหอมเลยครับ
อันแรกครับ น่าจะเป็นฟันปลอมหรือเปล่า ใช่ไหม ฟันปลอมไหม
ผมว่าเป็นลูกอมนะครับ มันมี2 เม็ดครับให้เราคนละลูก
อ๋อว่างั้นเหรอ ผมนึกว่าฟันปลอม
ใช่ครับ น่าจะเป็นเดนทิสเต้
โอเคครับเรามาคนละมิตรนะครับ
เฮ้ยแล้วถ้ามันไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เป็นไร เราลองทุก เราเป็นวิเราไปเจอมาอะไรขนาดสงครามเราก็ผ่านมาแล้วไง เราจะไปกลัวอะไร แค่
กูว่ากูจะมาตายเพราะไอ้2 เม็ดนี่แหละ
<laughs>
ลอง
ให้ผู้กองก่อน
สัมผัสดูดิมันคืออะไร เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ
มันคืออะไรผู้กอง
ผมว่ามันน่าจะเป็นหมากสีดานะครับ
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่งหมากฝรั่ง
คุณจะมาหมักซีดาอะไร โอเค
โอ้ผมว่าโต๊ดครับขออภัยครับ
โอเคครับ เราจะ
ลองเคี้ยวดูนะครับ
โอเคครับ เราจะเข้าปากพร้อมกันนะครับทุกคน
โอ้ยกล้อง
เอาผู้กอง
มันไม่โฟกัสครับเดี๋ยว
ไปครับ
นั่นไงผมว่าแล้วหมากสีดา
หมักฝรั่ง หมักฝรั่งอะไรทุกคน
โอ้มันเป็นรู้สึกว่าเย็นจ้อยๆในปากเลยครับ
ครับผม ผมนึกว่าติดแอร์ในปากอะทุกคน
มันน่าจะกินตอนสุดท้ายตอนที่กินข้าวนะ
ผมไม่รู้อะผมกินอันเล็กก่อนไง
ไอ้นี่พากูเล่นก่อนเลย
คุณก็ไม่เตือนผมไงผู้กอง
อ๋อเดมาก็ยัดใส่ปากมั่มๆเลยเนาะ
โอเคครับ ต่อไปชิ้นต่อไปนะ
มอยติโทโอ้เอาไป
แต่ผมเห็นเขากินจากซองใหญ่ก่อนนะ ไอ้เล็กนี่คือที่หลังนะ
ใช่
แล้วปกติไอ้หมากฝรั่งเนี่ยมันเป็นตอนปิดท้ายทุกคน
ใช่
แต่ผมไม่รู้ว่ากินอันแรกไง
แล้วมีคนบ้าเท่านั้นนะครับที่ทำแบบนี้ครับ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมหาก่อน เอาซองใหญ่สุดแล้วกันทุกคน
สรุปมันมีกี่ซองครับ นับ
นับกันครับ 1 2
2
3
3
14กับ
ช้อน
ช้อน แล้วก็15กับหมากฝรั่งเมื่อกี้นะทุกคน
อ๋อใช่ใช่โอเคครับ
โอเค เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนผู้กอง
ก็
ผู้กองต้อง
ไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกครับ
ผมอ่านไม่ออกแล้ว ผมเคยเห็นแต่คนอื่นเขากินกัน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอันไหนก่อนไง
ผมว่าเริ่มจากซ้อนก่อนครับ
แกะซ้อนก่อนเนาะ
แกะซ้อน
โอเคครับทุกคน
รีวิวซ้อนก่อน
รีวิวซ้อนก่อนนะครับทุกคน
ครับ
ผมนึกว่าจะมีช้อนส้อมที่ไหนได้มีแต่
มีแต่ซ้อน
ช้อนเพราะว่ามันไม่ค้าง
มันไม่เสียครับมันไม่ซ่อม
ผมว่าผมหาอันที่เป็นกินง่ายๆก่อนนะ
กินง่ายๆก่อน
กินง่ายๆน่าจะเป็นอันนี้ครับ
คืออะไรครับ
แข็ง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 ผมไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกมันอ่านว่าบีฟ
beef snack snack พะนะมันคือ snack น่าจะเป็นขนมปัง
ลองแกะดู
ขนมปัง
แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้เมื่อกี้ผมกินผัดกบผัดเผ็ดกบของผู้กองไป รู้ไหมอะไรตามมา ผมปวดท้องแล้วตอนเนี้ย
โหเก็บขี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่า ใช่แต่ว่า อันนี้เรื่องจริงนะทุกคนผมปวดท้องแต่ว่าในเมื่อสปิริตเรามาขนาดนี้แล้วเราจะไม่ยอมแพ้ครับ เราจะแกะให้กินให้หมดค่อยไปเข้าน้ำทีเดียวนะ
มันคืออะไรครับใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขนมปังอะไร มันไม่ใช่ขนมปังครับ
เอามาเบิ่งครับมาเบิ่งมันคือ มันเหมือนมะม่วงกวนนะ
มันคืออะไรผู้กอง ไหนลองแกะดู บีก่อนพี่กองบีไปคนละครึ่งก่อน
คนละเปียงครับคนละเปียง นี่กูต้องเสี่ยงตายลองใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเป็นเนื้อ
แต่ว่ากินอีกกินนึงก็ตุๆนะผู้กองเหมือนมันเป็นกลิ่นขี้อ่ะ
ผมว่ามันคงไม่เลวร้ายถ้าหอยเมื่อนั้นนะ
หอยเน่าอ่ะนะ ลองดูลองดู
ซีมเบิง
เหมือนเนื้อตากแห้ง
ไม่เป็นเนื้อครับ
จะกินให้หมดเลยไหมล่ะ
นี่ครับเราลองตัวอื่นก่อนเบื่อมัน
เพราะว่า
ให้กินด้วยกัน
โอเคครับทุกคน ครับตอนนี้ผม ปวดขี้มากเลยว่า ด้วยสปิริตอะเนาะผมจะไม่หยุด ผมว่าผมเจอพิษ ของ
ขออ่านรอบแล้วกันครับมันเขียนว่า beef snack คือเนื้อ
สติ๊ก
มันเขียนว่า beef snack แล้วก็อะไรนี่สรุปแล้วมันก็น่าจะเป็นเนื้ออัดแท่งโอเคน่าจะเป็นเนื้ออัดแท่ง
โอเคครับ โอเคครับเรา
ชิ้นต่อไปครับ
เอาไปชิ้นต่อไปนะ
คืออะไรครับอ่านครับอ่านครับ
โมมอกชาโมชาคือผมไปดูใน YouTube มาหลายช่องแล้วในการรีวิวการกิน MRE แต่ว่าคือวันนี้ผมเอามากินมันยากกว่าที่คิดนะทุกคนมันไม่ได้ง่าย
ไอ้10ชุดมันไม่เหมือนกันครับมันไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นเมนูที่24นะทุกคนเพราะว่าปกติเขาจะอาจจะรีวิวแค่
เอางี้ ถือ
เขารีวิวไม่ครบต่อไปจะให้ผู้กองเป็นคนรีวิวนะครับ
มันบอกว่าอะไรวะเนี่ยผงแป้งรสชาติที่โดดเด่น
อ๋อไปแปลว่างั้น
น่าจะเป็นเครื่องดื่ม
เอาเก็บไว้ก่อนสุดท้ายอันนี้สุดท้ายนะ
อันนี้น่าเป็นเครื่องดื่ม
เอาอะไรก่อน ระหว่างของร้อนของที่ต้องอุ่นกับของที่ต้อง กินเลย
ผมอยากเห็นไอ้ควนวืบๆขึ้นนะครับ
โอเคครับผมเห็นเขารีวิวกันมานะครับน่าจะเป็นซอง ความร้อนแหละ เราจะใช้เนี่ยเราจะใส่2เมนูนี้ลงไปด้วยกันเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกัน โอเคครับเราจะฉีกซองก่อนครับมันมีลูกศรบอกเนี่ย
สีกปืดครับสีกปืด
โอเคครับเราจะฉีกออกนะ แล้วก็เติมน้ำครับทุกคนอย่าให้น้ำเกินเส้นนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรจัดไปครับ
มันไม่ระเบิดนะครับ
ไม่ครับไม่ระเบิด อย่างน้อยก็
ถ้าคว รกุ๊บขึ้นนี่ผมแล่นเลยนะครับ
ผู้กองผ่านศึกมาจริงๆไหมเนี่ย หรือว่าแค่ขี้โม้เฉย
เพราะ ผมผ่านศึกกับข้าวผมทำกินเองครับผมไม่กินอะไรMRE นึกเห็นซองผมนึกว่ายาหวานหอย
น่าจะพอดีแล้วพับถุงครับทุกคน แล้วก็ ใส่ซอง เอาคู่กับอาหารที่เราจะกินนะทุกคนเอาใส่แบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปครับ
ทับใต้ทับถึงแล้วอีกตัวนึงนะครับ
ซอง ทีละอันทีละครั้งครับทีละอันครับผม
เฮ้ยมันรู้สึกว่ามันจะทำได้ครั้งเดียวนะครับ
ใช่เหรอ
จากที่ผมเคยดูมาครับ
ผมเห็นเขาใส่ทีละอันนะ
มันวืบทีเดียวครับ
งั้นเราใส่ไป2อันเลยนะทุกคนเพราะว่าผู้กองเขาบอกว่ามันวืบเดียวโอเคครับ มา รอครับรอ
คุณทำผิดขั้นตอนหรือเปล่าครับ
ผมว่ามันแปลกๆนะมันไม่ร้อนเลยผู้กอง
มันไม่ร้อนไม่เลย
ใช่ นะ มันไม่ร้อนอะไรเลย ปกติมันจะร้อนวือๆนะ
มันต้องวือๆเลยครับ
เอายังไงผู้กอง
อะไรเนี่ย
ร้อนไหมผู้กอง
ปกติมันโดนน้ำมันต้องวืบเลย
วือเนาะมันต้องวือเนาะ
เออมันเริ่มร้อนแล้วครับ
แล้วคุณเอาออกมาทำไมนะผู้กองโอ้โหผู้กองผ่านศึกมาจริงไหมเนี่ย
มันเริ่มร้อนแล้วครับมันเริ่มร้อนแล้ว
โอ้ เริ่มร้อน
ความจริงคือ
ต้องใส่ อดด้านเล็กใส่ผู้กอง ทำไมมันไม่หวือ
ใจเย็นนะมันก็วือ เราต้องทิ้งไว้ก่อน
เอางี้เราไปรีวิวอันอื่นก่อนแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าอันนี้มัน
นี่เรา หาแนวเต็งไหมครับ
เต็งนะครับเอาอะไรเต็งล่ะ เอาน้ำแล้วกันนะเต็งไว้นะ
แล้วกาแฟเราจะกินไงครับ
ก็แก้วไงผู้กองเดี๋ยวผมหาแก้วมีแก้วใช่น้ำชงเขย่าเขย่าเช็คเช็คเช็คก็จบ
ใส่น้ำเลยครับ
เอานี้ก่อนแล้วกันเนาะแกะเลยครับทุกคน
อันนี้คือซอสครับ
คุณอย่ามือบอลสิคุณโอ้ผมเจอแล้ว นี่น่าจะเป็นของที่อร่อยที่สุด
คืออะไรครับ
ขนมปัง เนี่ยคุณกินอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเครื่องปรุง แกะมาครับแกะแล้วโรยเลย
โอ้ใช่ครับ ผมจะ
โอเคครับคุณแกะมาแล้วคุณก็โรยของคุณนะผมไม่กิน
โรยจริงๆนะครับ
ผมไม่กินผมกินแค่เปล่าๆนะครับผมไม่ใส่เครื่องปรุง
มันน่าจะเป็นเครื่องปรุงเหมือนมาม่านะครับ
ใช่ผมไม่ใส่เครื่องปรุงนะแต่ผู้กองจะใส่ไหมล่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
เอา
เอาไว้เทียนาครับเอาไว้เทียนา
โอเคครับเอามาเรามาแบ่งกันกิน เอาให้ผู้กองชิ้นเล็กแล้วกันเพราะผู้กองตัวใหญ่อยู่แล้วผมเป็นคนตัวเล็กแต่ผมก็ไม่กินหมดหรอก โอเคผมจะกินแค่นี้นะอันนี้จงไว้ก่อนน่าจะกินพรุ่งนี้
ผมว่ามัน
นะครับเรามาชนกัน
อร่อยดีครับ
ขนมปังอเมริกันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยอันนี้อร่อยจริง
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราจะชิมเฉยๆนะ
ผมว่ากับข้าวคุณมันไม่ร้อนนะครับ
ปกติมันจะวือๆนะผมดูในช่องอื่นอะ
มันไม่เบื่อ
แล้วแป๊บนึงผมขอ
คุณใส่น้ำน้อยหรือเปล่า
น่าจะใช่นะแต่ผมขอเช็คก่อนนะมันวือแล้วอุ๊ ร้อนร้อนคุณผู้ปกครองจับดู ร้อนเนี่ยร้อนแล้ว แต่ว่าผมว่า มันบอกว่า do not overfill มันบอกว่าห้ามใส่น้ำเยอะเกินนี่ผมก็ทำถูกแล้วไง มันต้องวือสิ โอเคเก็บไว้ก่อน เราเหลืออีกเยอะ นะเอาสองนี้แล้วกันอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ
ภาษาอังกฤษจะจับหางหูดเลยครับ
แกะดูเลยจะได้รู้แล้วไปอ่านเสียเวลาทำไมนะอุ้ย
เล่นแบบ คืออะไรครับ
กลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้พี่กองดมเอง
มันเหมือน ขนมเชฟนะครับ
ใช่ไหม
มันเป็นแป้งมันเป็นแป้ง
โอ้มันคือแป้งโอ้มันคือแป้ง
มันคือแป้ง อ๋อเขาน่าจะให้เราห่อกินกับไอ้พวกนี้ครับ
เออ
เหมือนพวกโรตีพวกแป้งโรตีพวกอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ใช่ทุกคนเหมือนเชฟอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหมือนเชฟ
เหมือน
เหมือนเคฟ
เคฟญี่ปุ่น
เออใช่ทุกคน
เขาน่าจะให้เราห่อครับ
เนี่ยมันต้องมีเครื่องสักอันแหละทุกคนมันน่าจะมีไส้อันนี้ชีส
ผมว่าน่าจะเป็นซอส
มันเอาไว้ชีส โอเคครับผมจะแกะอันนี้นะทุกคน
มันเป็นเหนียวเหนียวอ่ะ
เออจะอะไร
คืออะไรวะมันคือชีสหรือเปล่า นมไหมนมไหม
ผู้กองนี่ดื้อจังเลยเนาะเขาบอกว่าเอาสุดท้ายคุณก็มาแกะเนาะเอาไว้ก่อนเว้ย โอเคครับอันนี้มันอ่านว่าน่าจะเป็นชีสนะน่าจะเป็นเอามาเทกับขนมปังตรงนี้นะโอเคครับเราแกะเลยนะน่าจะเป็นชีสจริงๆครับผู้กอง เขาบอกให้ฉีกตามรอยมันมีรอยผมจะฉีกให้หมดเลยนะมันเป็นชีสจริงๆด้วย งั้นเราแบ่งกันคนละครึ่งเนาะเราจะกินใส่กับขนมอะไรก็ไม่รู้นะ ใส่ไปก่อนครับทุกคน
เหมือนขี้มากเลย
เดี๋ยวคุณเอาออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ ช้อนนี่น่าจะให้มาคูเลโคเลนะครับทุกคน โอเคครับ อันนี้ผมว่าผมจะให้ผู้กองเป็นคนชิมคนแรกนะครับทุกคนเพราะว่า
ผมไม่ชิมได้ไหมครับ
เอาไม่ชิมก็ได้แต่ว่าต้องกินนะครับทุกคน
เอา
กินเลยเพราะว่า
ชิบหายแล้ว
ไม่เราทำคุณเป็นทหารจริงไหมเนี่ย หรือว่าคุณซื้อยศมา
โอ้ผมกินแต่กระปอมครับ
โอเคผมจะพันให้นะน่าจะเป็น
ผมดมก่อนครับ มันรสชาติเหมือนถั่วเน่าไงไม่รู้
<laughs> ผมไม่รู้อ่ะคุณต้องกินนะครับ
กูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับของพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย มันออกเค็มๆมันๆ
ยังไงครับ เดี๋ยวผมลองชิมกันนะ
เค็มๆมันๆ
ทุกคนครับผมว่าอันนี้เก็บไปก่อนนะโอเคครับทุกคนก็อันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเหมือน เนย เหมือนคล้ายๆเนย
เนยเค็ม
ใช่เค็มมากเลยทุกคน
อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม
เครื่องเหนือเอาที่หลังนะดูอันนี้ก่อน
เนี่ยผมว่าดูนี่ก่อนไอ้ที่ผมแกะเนี่ย
โอเคอ๋อ <laughs> ที่คุณแกะที่คุณ
ไอ้ซองจิลิตนี่
มือบอลนะ นะผมดูให้ เดี๋ยวผมอ่านก่อนหมอย มันก็อ่านว่าหมอยอยู่ดี
มอยเจอไรเซอร์ครีมนวดเปล่า
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมแกะดูนะ
อ่ะชิม
ผมดูแล้วน่าจะเป็นทิชชู่เปียกใช่ไหม
อ่ะไม่
อันนี้ทิชชู่แห้ง ทิชชู่เปียก นะทิชชู่เปียกจริงด้วยหรือเอามาล้างก้นหรือเปล่า
เออใช่อันนี้น่าจะเป็นทิชชู่เปียก
เก็บไว้อันนั้นจะเป็นใช้สุดท้ายแล้วอันนี้เป็นชุดทิชชู่น่าจะเป็นทิชชู่แห้งนะทุกคนอันนี้
โอ้กูเกือบแดกแล้วไหมล่ะ
ผมนึกว่าหมักฝรั่ง เนี่ยเห็นไหมทิชชู่จริงด้วยงั้นเก็บ
แล้วอันนี้คืออะไร
อ่านว่าอะไร
น่าจะเป็นเกลือ
ไหนมันอ่านว่าอะไร ขอดูหน่อย
ไม่รู้แต่แกะชิม
มันอ่านว่าซอสเนาะน่าจะเป็นเกลือแหละแต่ว่าต้องชิมก่อนต้องชิมไม่ชิมไม่รู้
เออก็เกลือ บางทีอาจจะเป็นน้ำตาลก็ได้ มันคือแป้ง
มันคือน้ำตาล
อะไร น้ำตาล
ลองชิมดูน้ำตาลโคตรหวานเลย
กูไม่เชื่อมึงหรอก
ไม่น้ำตาลยิงเอาให้หมดผู้กอง <laughs> ก็เหลืออันนี้ซองเล็กๆเนี่ย
น่าจะเป็น
beverage base lemon อ๋อน่าจะเป็นน้ำมะนาวหรือเปล่า เหมือนคุณหิวเนาะเอาเพิ่มไหมล่ะของผมอะ
ไม่ รู้สึกหึนขึ้นดังมากเลยนะ
โอเคครับ อันนี้ powder
มันคือน้ำมันแหละ
เอางี้เรากินอันนี้ก่อนแล้วกันที่เรา
มันฮ้อนหรือยังครับ
อ่ะฮ้อนละฮ้อนละมันฮ้อนละทุกคน
เออมันฮอนแล้วฮอนแล้ว
โอเค เราจะแกะพร้อมกันเลยไหมหรือว่าเอานี่เก็บก่อน
คือหลังจากที่เราคุมไว้เนี่ยมันวือวือขึ้นมาแล้ว
เก็บเอาทีละเนาะ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะทุกคนมันจะมี2อันที่เราต้องใส่กับซองความร้อนไง มันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดละ โอเคครับผมจะฉีกเลยนะเราไม่มีมีดแล้วผู้กอง
มันฉีกได้ครับมันทำให้ฉีกครับเนี่ย
ฉีกอยู่แต่ว่าจะมาฉีกลายนี้เหรอหรือว่าฉีกอย่างนี้
ยังไงก็ได้ครับเพราะเขาทำให้ฉีกครับ
เอาเอาหัวเลยเอาโอเคจัดไปผู้กอง
คือ สิ่งที่เขาทำมากองทัพมันง่ายครับคุณจะกินแล้วคุณจะไปหามุงหามีดอะไร มันคืออะไรครับ
มันคือ
แกงหน่อไม้ส้ม คืออะไรครับ
กลิ่นเหมือนปลากระป๋อง คล้ายๆปลากระป๋องผสมกับ
ผมว่าปลากระป๋องนะครับ
อ่ะเรามีช้อนนะ
ครับชิม นี่ครับ
น่าจะได้ใช้นะทุกคน
ผมว่ามันน่าจะเหมือนปลากระป๋อง
โอ้มันได้หลายแผ่นอยู่พวง
แต่กลิ่นมันใช่เลย
กินปลากระป๋องแต่ว่าน่าจะผสมกับพวกเนื้อเนาะ
ใช่ผมว่าเป็นทูน่า
ใช่นั่นแหละ
มีข้าวโพด มีพริก
ผมจะให้ผู้กองเป็นคนชิมนะครับเพราะว่า
เอาทำไมไม่ชิมเองครับ
ไม่เขาเป็นหัวหน้าผมผมต้องให้ผู้กองเป็นคนชิม
อ๋อผมลาออกแล้วครับ
ไม่คุณเป็นผู้กองไง
ไม่ผมดูรสชาติแล้วผมว่าปลากระป๋องครับ
อ่ะงั้นผมชิม
เอาคุณชิมก่อนเลยครับ
ก็ได้ผมชิมขอนิดเดียวนะ
เอ้ยมุ้ย ต้องคำโตๆสิครับจะมาคำเล็กอะไรเอา
งั้นก็ได้ครับตามใจผู้กองนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันจะมีข้าวโพดนะผมว่าเนี่ยมันจะมีเหลืองๆอยู่ โอเคครับ
เอาช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้าม เป็นไงครับ
อร่อย
ยังไงครับ เอาเป็นไงครับ กูว่าแล้วกูไม่ชิมอันนี้กูไม่ชิม คือความจริงมันอาจจะเป็นรสชาติที่
ไม่ มันอร่อยเดี๋ยวผมแสดงเฉยๆพี่กอง
มันเป็น
ผมแค่
มันอาจจะเป็นความอร่อยของเขาแหละแต่ว่า มันอาจจะไม่ถูกปากคนเอเชีย
ไม่ผมแค่หลอกผู้กองเฉย
โอ้นี่คืออร่อยคือน้ำตาไหลครับอันนี้คือยังไงกูก็ไม่ชิมครับอันนี้
อันนี้เก็บ
เอาผ่านครับ
ไว้ก่อนครับเพราะว่าแต่ที่จริงมันอร่อยนะผมว่ามันอร่อย
ผ่าน อร่อย
สำหรับผมว่าอร่อยเลยทีเดียว
อร่อยแล้วอ้วกทำไมครับ
ผมแค่ ไม่อยากให้ผู้กองกินไงผมจะเอาเก็บไปกินตอนปิดกล้องไงผมจะไปกินคนเดียวครับ
ไม่ใช่มั้ง
นะครับอันที่สองนะมาว่า Apple
อะไรนะ
Apple
Apple Pie
Pie in Spices
คือพายแอปเปิลนั่นแหละเอาง่ายๆเราอย่าไปอ่านเยอะคือ
โอเค แกะ โอเคครับทุกคน
เราภาษาอังกฤษเราไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น
แกะเลยนะ
ครับช่วย
หอมผมขอดมก่อนนะ
อันนี้ผมว่าน่าจะชิมได้แต่ว่าช้อนคุณไม่เอามาเลยครับ
อันนี้หอมมันครับ กลิ่น เดี๋ยวอันนี้ผมขอล้างช้อนแป๊บ
เอ้ยคุณนี่กระดาษทิชชู่มีคุณเช็ดเลย
โอเค แล้วคุณจะชิมก่อนไหมล่ะ
ซิดก่อนคุณซิดก่อนซิดออกก่อน ซิดก่อน
ผมว่าผมจะให้ผู้กองเป็นคนชิมคนแรกนะครับทุกคนอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผม
เฮ้ย
ชิมเป็นคนแรกแล้ว โอเคครับ
เก็บ เนี่ยผมชิมได้อันนี้ถ้าเกิดว่า pineapple
โอเคครับ
I have a pen I have an apple
จัดไปครับผู้กอง
ผมชิมได้ครับ
น่าจะอร่อยนะเพราะว่าน่าจะเป็นของหวานนะติดน่าจะเป็น
เนี่ย ผม ของหวานผมดมก่อน
ของหวาน
กลิ่นมันเหมือน ซอสพริกหรือซอสอะไรสักอย่าง ชิมครับ
ชิมครับคำโตๆอร่อยไหมผู้กอง เอาบอกด้วยว่ายังไง
เปรี้ยวๆหวานๆมา
ให้ผมลองดูผมขอลองก่อน
ไม่ รสชาติมันเหมือน เหมือน
คุณถ่ายอะไรอ่ะ เหมือนอะไร
ไม่มันเหมือนเอ๊ะเดี๋ยวอธิบายไม่ถูกมัน
คุณไม่ต้องพูดอะผมกินเอง คุณจะพูดทำไมเหรอมันก็มีให้กินอยู่เนี่ย
มันออกเปรี้ยวๆหวานๆออกเหมือนซอสอะไรสักอย่างซอส ที่เรากินกับ MK ไหมซอส
ซอสอ๋อ ซอสไอ้มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ
ครับ
ใส่
เหมือน มันเป็นการ เหมือนเป็นการผสมกันระหว่างซอสมะเขือเทศกับซอสพริก
ไม่ใช่นะผมว่ามันจะเปรี้ยวๆหน่อย
ก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เราอีกรอบนึง
ว่าไหม หวานๆเปรี้ยวๆมันไม่เชิงออกว่าเป็นซอสมะเขือเทศซะทีเดียวมันจะมีความหวานๆติดหวานๆนิดนึงน่าจะเป็นของหวานนั่นแหละเมนูของหวานโอเคครับ
เก็บไว้ก่อนนะเราเอาอัน เรือสองอันสุดท้ายนะทุกคนน่าจะเป็นพวก ชาหรือว่า
อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดื่มเลยแหละ
น่าจะเป็นเครื่องดื่มเพราะมันเหลือสองอันสุดท้ายแล้วนะ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกอันสุดท้ายแต่เราไม่กินมันกินไม่ได้ทุกคน
ไม่กินครับใครจะไปกินก็บ้าแล้วครับ
อันนี้เป็นแค่ถุงร้อนเก็บลงก่อนเก็บลงก่อนถุงร้อน
อันนี้ถุงวือครับ
ถุงมือ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ
ปล่อยเข้าไปเถอะครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมอันนี้เก็บไปก่อนนะทุกคนเหลือแค่
ผมว่าเกลือเขาน่าจะให้กินกับตัวนี้นะ
เหรอ
ไอ้ขนมปังเนี่ย
มันยังเหลืออยู่นะผู้กอง
ไม่ผมว่าถ้าโรยมันก็ไม่ได้ทำให้รสชาติดีขึ้นเท่าไหร่หรอก
เอาลองดูผู้กอง
ไม่เอา เอามาลองอันที่สอง
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเอาแก้วก่อน
ไม่เขาไม่ให้ใช้แก้ว เขาให้เติมน้ำถึงครึ่งนี้เลย
ใช่เหรอ งั้นลองดูผู้กอง
นี่มันมีขีดอยู่ให้เติมน้ำนี่ถึงครึ่ง
ใช่ อ๋อโอเค งั้นเราจะฉีกเลยนะทุกคน
ไอ้พวก
เห็นคล้ายช็อกโกแลต
ไอ้พวกนี้
ขอน้ำเย็นหน่อยผู้กอง
ละลายด้วยในน้ำเย็น
ใช่ เอามาครึ่งหนึ่งนะ
เทไปตามที่เขา มาร์กไว้ อย่างเงี้ย
คำดูผู้กองถึงยัง อีกนิดนึงไหม
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
โอเคครับ
ปิดซองปิดซอง
เดี๋ยวแป๊บนึงผมปิดน้ำกัน หมาผู้กองหมาป่าหรือเปล่าใช่หมาป่าหรือเปล่า
ไอ้ดอยเลย
โอเคครับปิดซองแล้วก็น่าจะ
ไป
น่าจะเดี๋ยวผมอ่านดูนะว่าจะทิ้งไว้กี่นาทีนะทุกคน
ไม่นี่มันเขียนไว้อยู่นี่
ไหน
ผมนี่จบ ภาษาอังกฤษจากฮอกฟอร์ดมันจะบอกว่า เติมน้ำเคียงที่ขีดไว้ให้นี่พอใส่น้ำแล้วสั่นสั่นสั่นจากหน่อยหนึ่งกินได้
โอเคครับเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่ารอให้มันละลายก่อนนะ
มันบอกว่าให้สั่นสั่นสั่น
สั่นเช็คเช็คเช็คนี่ใช่ไหม
เออ เออ
สรุปเช็คอันนี้หรือว่าเช็คอันนี้
เออ สั่นเทเลยเทเลยกินได้มันต้องละลายทันที
โอเคครับ หมายถึงว่าเทใส่แก้วโอเคครับทุกคนเราจะลอง
เทเลยเทเลย ไอ้ปกติเขาเอาให้ซองกินเลยนะเพราะว่าถ้าอยู่ในสงศึกสงครามจริงมันไม่มีแก้ว
ใช่มันไม่มีแก้วเนาะ โอเคครับมันเหมือนจะเป็นถ้าผมเดาไม่ผิดนะจะเป็นพวกโปรตีนนะเป็นเหมือนเวย์อะ
อะไรคือเวครับ
เวคือถนนครับ
เววูอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าตอนมันยังไม่ลงตอนมันยังเยอะอยู่เนี่ย
ก็บอกให้สั่นก่อนครับใส่น้ำแล้วก็สั่นสั่นสั่น
ผมว่าสั่นเยอะแล้วนะแต่ทำไมมันไม่ได้อะ
คุณไม่สั่นครับ
ว่าสั่นอยู่นี่ โอเคครับหมดแล้วล่ะแต่กลิ่นมันเหมือนเวมากทุกคนเพราะว่าเวนี่คือโปรตีนนะเพราะว่าเวลาทหารไปทำสงครามมันจะต้องการโปรตีนร่างกายขาดสารอาหารนะครับโอเค
ว่าเวไม่ใช่เววูเหรอครับ
ไม่เวที่แปลว่าถนนนะถนนที่เราเดินกัน
มอเตอร์เวย์อันนั้นมอเตอร์เวย์ครับ
อ๋อโอเคครับลองชิมเลยอย่าไปนอกเรื่องครับผม มันคือกาแฟ
ใช่ไหม
แต่เรายังไม่เขย่าให้มันเข้ากันไง
ก็คุณผมบอกให้คุณสั่นไงครับคุณไม่สั่น
ผมสั่นแล้วผมบอกว่าผมสั่นจนข้าวเข้าเลยเนี่ยทำไมมันไม่ได้อะ กาแฟใช่ไหม
มันไม่ใช่กาแฟครับ มันคือช็อกโกแลต
อย่าไปกินเยอะ
กาแฟจะไปกินยังไง
เดี๋ยวนอนไม่หลับ อ่ะเหลืออันสุดท้ายครับทุกคนเราต้องพึ่งแก้วนี้แล้วแหละ
คืออะไรครับ
คืออะไรก็เดี๋ยวก็รู้กันครับทุกคน
คุณทำไมไม่ลองซีมผงมันดูก่อน
ก็ได้นะ
มันคือแป้ง น้ำตาลไหม คอฟฟี่เมด
ก็มันเขียนว่าเลมอน ก็เปรี้ยวก็เลมอนไง
โอ้ใช่น้ำมะนาว
เออน้ำมะนาวคุณจะมาน้ำตาลอะไรลง นี่เห็นเขียวๆเห็นไหมเนี่ย
ผม ใครกดรถแน่นเฟ้อนะครับ
อันนี้คือเหมือนคล้ายๆว่ากินกับข้าวทั้งหมดแล้วก็ กินอันนี้ตามไปครับให้มันจะได้ย่อย
ตบดากใช่ไหม
ใช่ครับตบท้ายตบดากครับ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะเพราะว่า
เรากลัวมันไม่
มันแค่น้อยมันจะไม่เข้มข้น
เรากลัวมัน ไม่เปรี้ยว
ครับผม
เอ้ยผมว่ากาแฟอร่อยดีนะครับ
อ๋อลองแล้วคุณนอนไม่หลับนะคืนนี้ คุณอย่ามาเคาะห้องผมนะผมไม่เล่นกับคุณนะ โอเคจัดเลยไหมผู้กอง
ชนครับ
มาชนครับ มันเปรี้ยวครับทุกคนมันต้องเติมน้ำอีก
ผมว่ามันต้องใส่เยอะกว่านี้
ผมก็บ้าอยู่ มันจะครึ่งแก้วเนาะ เหมือนคุณหิวเนาะ เอาไหมล่ะอาหารเหลืออีก 2 อย่าง
ไม่รู้ ไม่ครับผมกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยครับเอ้า
โอเคเดี๋ยวผมจัดเมนูนี้ให้คุณ
ไม่เอาครับ ไอปลากระป๋อง <laughs> ผมไม่กินแน่นอนครับ
โอเคน้ำได้พอแล้วอันนี้เริ่มร้อนแล้วผู้กองนะ
คุณใส่น้ำน้อยเกินไปครับ
เอ้ยมันเริ่มจะร้อนแล้วนะ
คุณใส่น้ำน้อยเกินไป
โอเคครับสุดท้ายก็เหลือแค่ทิชชู่เปียกนะครับเพราะว่าการที่เรากินกับข้าวแล้วเราต้องทำความสะอาดมือเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดนะครับทุกคน เราต้องทำความสะอาดมือก่อนที่จะ ไปทำอะไรต่อไปนะครับเนี่ย
ดูเหมือนคุณรู้สึกอนามัยเหลือเกินนะครับ
ผมเป็นคนสะอาดไง
ว่าปกติคุณน้ำไม่อาบคุณก็นอนนะครับ
ผมอาบทุกวัน คุณน้ำไม่อาบ
อ๋อ
คุณน้ำไม่อาบแต่ผมอาบทุกวันครับ
ใช่เหรอครับใช่เหรอครับ
โอเคครับผม ก็จบลงไปกับการกิน MRE นะครับครั้งแรกของผมคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ของ YouTube ของผมด้วยนะครับช่อง MTX แล้วก็ตากล้องก็เป็นช่องมุมุมิออนทัวร์ครับผมอย่าลืมเข้าไป Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผมบ๊ายบาย